อันนี้นะ นี่ ตอนแรกคิดว่าจะซื้ออันนึง ทีนี้ไปไปมามา เหมือนมันอร่อยอ่ะ จริงๆ อร่อยจริง อร่อยมากๆ รสชาติเขาจะกรอบนอกนุ่มใน รสออกเหมือนครัวซองอะค่ะ แต่ว่า อันนี้จะกรอบกว่า อืม อร่อยมากๆ อันนี้คือเมนูที่ ตอนแรกคิดว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่เมื่อเราลองชิมแล้วอ่ะ สุดยอดมาก ในนี้มีเห็นไหมคะ อ่า what is it cake?
This cake, butter cake, butter.
Butter cake. How much butter cake?
Seventy, seven zero.
Seventy rupee for one.
One.
Yeah. And this
Sweet kulcha.
again.
Sweet kulcha.
Sweet กุมจ้ามีหลายอย่างมากเลยนะ เดี๋ยว ใครมาถึงตรงนี้นะคะ ถนน เป็นเส้นหลังของถนนเมนหลักที่จะทะลุทะเลสาบดาล ซึ่งมันจะมันจะพ่วงนะคะ เดินเข้ามาในซอยก็จะมาเจอร้านนี้ฮะ เป็นร้านเบเกอรี่ไม่ใหญ่ เนี่ยค่ะที่ร้าน เนาะ ตรงสามแยกตลาดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงเข้ามาทางนี้เลย ตรงเข้ามาเรื่อยๆ ประมาณสัก จะมีร้านขายพวกของ snack แนวๆเหมือนร้านขายของชำอ่ะ แล้วเราก็ซื้อนะตะกี้ร้านตะกี้เราซื้ออันนี้อ๋อว่าจะเอาไปลอง แต่เขาไม่ได้ให้ถุงพลาสติก แล้วก็พอผ่านร้านขายของชำมาก็จะมาเจอนะคะ ร้านนี้ แวะเข้าไปซื้อได้เลยไม่แพง ให้ดูสิ่งนี้อีกแล้ว Thirty rupee เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นกระเป๋าแบบนี้แล้ว หลงรักอดซื้อไม่ได้อ่ะ เจอเข้าไปอีกดอกหนึ่ง อุ้ย แต่ฉันเพิ่งมองเห็น ดูนี่ฉันขอเปลี่ยนใหม่ ไปแกก็ให้เปลี่ยนนะ ตะกี้เป็นสีชมพูรู้สึกว่าเหมือนไม่โอ มาเจออันนี้ดีกว่า แคชเมียร์ตลาดเก่านะคะจะเป็น บ้านของเขาส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้อะค่ะเนี่ย ทั้งๆที่ตรงนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์นะคะแต่ว่าจะเป็น นะคะแนวไม้ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายไก่ โอ้ ร้านใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย ชีสทำสดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านค่ะ เป็นเถ้าแก่
Tokyo.
อ่า Owner of shop yeah
Which country you?
Thailand.
Thailand.
Yep. นี่เลย ลาสซี่ของแท้ค่ะ นี่ค่ะ ที่อินเดียจะนิยมกินไข่เป็ดนะ ไข่เป็ดนี่ก็จะมีขายอยู่ทั่วไปค่ะ มีพระเจ้าจ้ะ
Making
สลามเนี่ยค่ะ เขาก็จะอัธยาศัยดีนะคะ เขากำลังคุยกันอยู่ แต่เขารู้ว่าเราถ่ายวีดีโอ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร สามารถถ่ายต่อไปได้เลย
कहते वो चले गए यार, कल का जुमा दिन मैं हुजूर सल्लल्लाहु के पीछे जुमा पढ़ लूँ।
โอ้โห This is my passion. โอ้ ตายแล้ว เจลบี
Jalebi.
แทนแทน โอ้ฉันชอบกินมากเลย
This is samosa.
Yeah, but
This is pakoda.
jalebi is a very sweet.
Do you want to test?
Yeah.
Test कराओ। थोड़ा सा test.
มันเป็นขนมอินเดียซึ่งมันหวานจัดนะคะ แต่บางคนก็บอกว่ามันหวานกินแล้วแบบแคลอรี่เยอะ แต่เราอะเราชอบมันมีเสน่ห์อืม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 โอ้ เขาบอกเราว่าหน้าร้านเขาบนหัวเราก็มีแอปเปิลโอ้ไม่ใช่ มีองุ่นเขียวค่ะ เต็มไปหมดเลยวัน <laughs> โอ้โห
Hello madam.
เขาอยากให้เราดูว่าหน้าร้านเขานะคะเต็มไปด้วยองุ่นเขียว แต่มันเต็มจริงๆค่ะมันดกมากเลยอ่ะ ดกเลื้อยตามหลังคาหน้าบ้านนะคะเนี่ยดูคนทอด เห็นไหม ไม่น่าเชื่อว่าจะมาทอดขนมนะคะ ไม่ไกลจากร้านขนมมาก็จะเนี่ยค่ะ มีร้านขายผักอันนี้ก็จะเป็นร้านขายไก่ เขาจะยังไม่ฆ่านะคะ สั่งกันเป็นตัวตัวร้านขายสารพัดค่ะ ไล่ๆลงเนินไปก็จะเป็นเราเจอสาวน้อยน่ารักสาวน้อยน่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นย่านการค้าของแคชเมียร์ เป็นร้านขายผัก เห็นไหมคะ จะมีผักมากมาย ผักบางอย่างเหมือนบ้านเรา แต่ผักบางอย่างก็จะไม่เหมือน อย่างเช่น มีมะเขือยาว หรือว่าฟักทองบางพันธุ์เนี่ยมันจะใหญ่ คือลูกเขาจะใหญ่กว่า แถวแถวบ้านเรามากเลยค่ะอีกแล้วร้านหนึ่ง ของหวานมีทั้งเจลบีทั้งอะไรเยอะแยะเลยใช่ค่ะ บ้านหลังใหญ่แล้วก็บางทีก็สีสันแปลกๆ สีเป็นสีสะดุดตา ข้างล่างจะเป็นร้านขายไก่ค่ะ ก็จะไม่ชำแหละไว้เหมือนไก่ซีพีที่บ้านเรานะคะ จะเป็นไก่ซึ่งนะคะ เขาจะขังไว้ทั้งตัวเลย เลือก เลือกขนาดชั่งกิโล ตกลงราคาค่ะ โซนนี้ร้านขายผักจะเยอะหน่อย ค่ะ ก็จะมีร้านเบ็ดเตล็ดที่ขายของใช้ทั่วไป โดยรวมค่ะ ทั้งสองข้างถนน อันนี้เหมือนกัน เหมือนที่ร้านที่เราเคยซื้ออะค่ะ เนี่ย ตรงนี้จะมีทั้งขนม มันฝรั่งขนมขบเคี้ยวค่ะ มีทั้ง ปานหรือว่ามาซาล่าหรือว่า หมากของคนอินเดียค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายผ้าค่ะ ก็ติดกันก็จะเป็นร้านขายของชำ คลาสสิกมากเลย ชั้นบนของร้านขายผ้า นะคะ แถบนี้จะเป็นบ้าน อ่า เป็นบ้านสองชั้นสามชั้น แต่ว่า นะคะ จะจะเป็นแนวสไตล์ไม้แล้วก็ หลังใหญ่ๆค่ะ คนแคชเมียร์ เขานิยมสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ เพราะว่าเขาเป็น ครอบครัวใหญ่ อันอันนี้จากการที่ได้คุยนะคะ มาแล้วค่ะ มาเจอร้านผัก ร้านนี้มีทั้งผักขม มีทั้ง ถั่วหวาน ส่วนใหญ่จะ สุดท้ายปลายทางก็เจอร้านแตงโมอีก ร้านขนมหวาน แต่ถนนเส้นนี้ร้านขายขนมหวานจะเยอะมาก นะคะ ขนมแนวทอด ร้านนี้ ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำจากไม้ค่ะ นะคะ สารพัด ทั้งแนวจักสานแล้วก็แนว ที่เป็นเครื่องเครื่องแกะค่ะ เราเดินมาสู่ถนน ถนนเส้นนี้ก็จะทะลุถนนเส้นใหญ่ ซึ่งเป็นเส้นเมนหลักตรงทะเลสาบดาลนะคะ นี่ เราเจออันนี้ เห็นไหมคะ ขนมขบเคี้ยวเยอะแยะ ร้านน่ารักน่ารักน่ารักนะคะขายทุกอย่าง ยืนถุงขนม ไซส์ใหญ่มากเลยเย้
Old monuments, old monuments. Wooden, uh, wood, wooden, everything wooden.
Hi ดีจังเลย บอกแล้วว่าคนแคชเมียร์น่ารัก อ๋อ ข้างล่างร้านของเขาก็จะเป็นร้าน ขายกุรตะ ขายผ้าค่ะ ตรงนี้เนาะ ถนนเส้นนี้ นี่เลย ถัดจากหน้าต่างบานตะกี้ บ้านหลังติดกันนะคะ ข้างล่างจะเป็นร้าน barber ร้านตัดผมค่ะ ร้านตัดผมชาย รู้สึกจะมีลูกค้าอยู่ เขากำลัง Hi เจลุงเรียก
Take it one picture this house. This is two hundred old, two hundred year old.
นี่นะคะ บ้านบ้านวินเทจคลาสสิก บ้านไม้หลังเนี้ยหลังใหญ่มาก สามชั้น ตะกี้นี่คุณลุงท่านนี้เรียกให้เราเข้ามาหาเรา เออคุณลุงบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แหละ หลังที่ barber อยู่ข้างข้างล่างนะคะ
May I know from where from you?
Uncle very nice guy ค่ะ
Oh, good.
And inside you live inside not
I'm inside. Uh,
now inside yeah โอ้คุณลุงท่านบอกว่า ทุกวันนี้ก็ยังอาศัยอยู่ข้างในบ้านอยู่นะ เดินมา สุดถนนตะกี้นี้นะคะ ถนนเส้นเล็กด้านหลังก็จะเจอถนนใหญ่ ซึ่งถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็นทะเลสาบดาล อยู่ซ้ายมือค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็ทะลุแล้วค่ะ มันฝรั่งเลที่นี่จะมี รสเผ็ดร้อนด้วยนะคะ นี่ ลิขสิทธิ์ของเล เนี่ยค่ะ ถ้าเราเดินตรงต่อมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะทะลุ ทะลุจุดที่เป็นซ้ายมือจะเป็นทะเลสาบค่ะ